สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่กำลังรับชม Buddhist FC Channel ตามติดชิดตู้ Ep สี่ คลิปนี้จะมา Update ล่าสุด ยอดการจองเหรียญเสือเผ่น สาม รุ่นสุดท้าย หลวงปู่สุดวัดกาหลง เหลือแค่ สาม วันเท่านั้น จำนวนคงเหลือก็น้อยกว่า สองพัน เหรียญ ใครยังไม่จองอย่าพลาดจองด่วน ยอดคงเหลือของเหรียญที่สามารถจองได้ ณ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า เป็นต้นไป ได้แก่ เนื้อทองคำลงยาสีแดง จำนวนสร้างไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ตอนนี้เหลือ สิบสาม เหรียญ เนื้อทองคำ จำนวนสร้างไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบ เหรียญ เนื้อเงินองค์ทองคำกนกทองคำลงยา จำนวนสร้างไม่เกิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ตอนนี้เหลือ สามร้อยยี่สิบแปด เหรียญ เนื้อนวะองค์ทองคำกนกเงินลงยา จำนวนสร้างไม่เกิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ตอนนี้เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และเนื้ออัลปาก้า จำนวนสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการ Update ล่าสุดของยอดคงเหลือของเหรียญที่เพื่อนๆยังสามารถไปจองได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่วัดกาหลงนะคะ และขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปของเรา และอีกช่องทางหนึ่งติดตามเราได้ที่ Facebook Page Buddhist FC Channel ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ